สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชมาทำคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า นางฟ้าประจำตัวคุณเนี่ย อยากบอกอะไรคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใบแรก โอเซนา เรล่า เอชัว ไพ่นางฟ้านะคะ เหมือนออกมาตอบคำถามได้ดีทีเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่เรียงกันมาเลยอะ่ะ ช่างน่าประหลาดใจและน่าทึ่งมากนะคะ นางฟ้าคงอยากบอกคุณจริงๆ อย่างใบแรกเนี่ยนะคะ นางฟ้าบอกให้คุณน่ะ คิดจะทำอะไรก็ take action คือลงมือทำเลยนะคะ ให้เชื่อ ให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ เชื่อมั่นในตัวคุณเองนะคะ สถานการณ์นี้คุณบางคนอาจจะคิดต่อยอดนะทางธุรกิจ หรืออาจจะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนงาน ย้ายที่อยู่นะคะ ย้ายโรงเรียน หรือย้ายประเทศ ย้ายเมือง หรือจะทำอะไรก็ตามนะคะ ต้องทำนะคะ ลงมือทำ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองด้วย ต่อกันด้วยใบนี้เลย เลล่า นะตอกย้ำอีกนะคะ ว่าให้คุณน่ะเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อย่าไปฟังคำพูดของคนอื่นที่แบบมาทำให้คุณหวั่นไหวลังเลโลเลสับสนนะคะ การอยู่กับตัวเองนะใช้เวลาเงียบๆปลีกวิเวกนะท่ามกลางธรรมชาติ คุณอาจจะไปอยู่ในที่ที่มีธรรมชาตินะ มีเสียงนกร้องหรือริมทะเลก็ได้นะคะ นั่งใช้ความคิดเงียบๆคนเดียวนะคะ แล้วก็นึกถึงว่าตัวเองอ่ะจริงๆแล้วต้องการอะไรนะคะ อยากได้อะไร เป้าหมายคุณคืออะไรนะคะ คุณจะมีคำตอบออกมานะคะ อย่าเพิ่งไปฟังใคร เพราะยิ่งฟังมาก ยิ่งยิ่งเรียกได้ว่าทำให้เราอ่ะไขว้เขวง่ายนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ ใช้เวลาเงียบๆอยู่กับตัวเอง แล้วก็คิดตกผลึกว่าจริงๆแล้วหัวใจเราตัวเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ลงมือทำ และคุณอาจจะอธิษฐานขอพรต่อเรานางฟ้าเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้ ว่าขอให้สิ่งที่คุณปรารถนาไว้สำเร็จสมหวังนะคะ และใบนี้นะคะก็ออกมาบอกว่าเชื่อเถอะนะ ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาไว้หรือคิดถึงในตอนนี้เนี่ยที่คุณอยากได้นะคะ มันจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้นี้ด้วย เร็วๆนี้แหละนะคะ ให้คุณอดทนและศรัทธาเชื่อมั่น คิดในเชิงบวกนะคะ แล้วก็อย่าไปเร่งหรือไปพยายามบังคับว่า ให้มันต้องเกิดขึ้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้ ปล่อยนะคะ คิดในเชิงบวก เชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ปล่อยให้จักรวาลจัดสรรให้คุณนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยบันดาลสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ แต่อย่าไปกดดันหรืออย่าไปเร่งเร้า ยิ่งเรากดดัน มันยิ่งทำให้สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันกระเถิบห่างออกไปเรื่อยๆ เหมือนเหมือนคนน่ะนะคะ เหมือนคนเราเนี่ยแหละ เหมือนถ้าใครมากดดันเรา เราก็จะรู้สึกอึดอัด ใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าไม่อยากทำ ไม่อยากให้ ทำไมต้องกดดันด้วย แต่ถ้าเกิดเราปล่อยจอย ทำตัวสบายๆ ทำจิตใจสบายๆ จะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น แต่เชื่อมั่นว่ามันต้องเป็นสิ่งดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเจาะลึกในรายละเอียดกันต่อ หมอใช้ไพ่ Universal Tarot นะคะ Universe เลยนะเนี่ย ดูซิว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห Emperor เลยอ่ะ คุณไม่ธรรมดานะ คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีอำนาจนะคะ มีวาสนาบารมี มีบุญมากๆด้วย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ เป็นนักปกครองได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีเพศสภาพไหนนะคะ หรือมีอายุเท่าไหร่ บุคลิกคุณนะคะ จะเป็นคนที่น่าเกรงขามนะคะ ดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือและพึ่งพาอาศัยได้ ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย หยิบจับทำอะไรก็ต้องทำให้ได้ ทำให้สำเร็จนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมหมู่กลุ่มของคุณนะคะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เปิดมาก็ Emperor เลย และอะไรอีก เก้าถ้วย ทำไมล่ะ ตอนนี้คุณเหมือนเป็นคนที่งอแงเหมือนกันนะ มีอารมณ์แบบงอนๆ เซ็งๆ เบื่อหน่าย คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยอะนะคะ ด้วยความที่ครบพร้อมครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาฐานะการศึกษา นิสัยใจคอนะคะ คุณดูดีไปหมดเลยอะ มีคนเข้าหาคุณมากมาย คุณอาจจะเบื่อก็ได้นะ ที่แบบทำไมคนเหล่านั้นเข้าหาคุณเพราะผลประโยชน์นะ บางคนก็ทำเป็นมาพูดดีลับหลังก็นินทา หรือแทงข้างหลังคุณนะคะ คุณค่อนข้างจะเซ็งกับสภาวะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ แม้จะมีคนมาชอบคุณชื่นชมคุณ แต่คุณก็ไม่ได้แฮปปี้นะ กับสิ่งที่เกิดขึ้น คิงไม้เท้า คุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวหมอเปิดทีเดียวเลย ขออีก และอะไรอีกคะ The World อัศวินถ้วย คิงดาบ เอาตรงนี้แล้วกัน อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้า ใต้สำรับเป็นหกถ้วย แปดเหรียญ เอาหกถ้วยไว้ตรงนี้ละกัน คุณเป็นคนที่เด่นมากนะในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงชัดเจนมาก ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำสิ่งใดก็ตาม จะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณ เรียกได้ว่ามี เอฟ ซี มากมายนะคะ คุณมีความสามารถรอบตัวนะคะ คุณบางคนบางเคสอาจจะอาศัยอยู่ในต่างแดนก็ได้นะคะ อยู่ต่างประเทศก็ได้ หรือมีธุรกิจที่ติดต่อกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือคุณเองอาจจะต้องเดินทางบ่อย มีคนพยายามเข้าหาคุณมากมาย เพราะคุณเป็นคนโดดเด่นมากๆ แต่คุณก็มีระยะห่าง วางตัวแบบวางตัวดี แต่ด้วยความที่เสน่ห์เยอะของคุณไง ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณคิดมาเนิ่นนานแล้วนะคะ คุณอยากจะลงมือทำ แต่มันยังทำไม่ได้นะคะ คุณเลยได้แต่นั่งดูสถานการณ์นั้นอยู่ และตัวคุณเองก็เป็นคนที่คิดมากคิดเยอะนะคะ มีความเก่งรอบตัวก็จริง แต่ว่าบางทีก็ใจร้อนอะ อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้สำเร็จ แต่มันก็ทำไม่ได้ เพราะปัจจัยมันมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวรอบข้าง ศัตรูคู่แข่ง หรือใดๆก็ตามนะคะ คุณไม่สามารถที่จะไปควบคุมหรือกำหนดเขาได้ คุณคุมได้เฉพาะใน แอเรีย ของตัวเอง ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ ลูกน้องบริวารของตัวเองเท่านั้น และดูเหมือนคุณในแรนดอมนี้เนี่ย น่าจะมีแผนในเรื่องของการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงาน หรืออาจจะอยากโปรโมท อยากได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็อยากจะขยายสาขานะคะ อยากจะลงทุนเพิ่มเติม หรือบางคนนะคะ มีความหวังในเรื่องของความรัก คุณรอคอยใครคนหนึ่งนะคะ คนที่คุณเคยรู้สึกผูกพันนะคะ ที่คุณรู้สึกรัก ไพ่บอกเป็นเรื่องนี้ด้วยนะคะ คุณอยากจะให้ความรักที่เคยเกิดขึ้น และมันก็จบลงไปแล้ว คุณอยากได้รับมันกลับคืนมาใหม่ คุณนั่งเสียใจนะคะ เสียใจ เสียใจที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะคะ เพราะในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ที่คุณเคยมีความรู้สึกดีกับเขาหรือเธอคนนั้นน่ะ คุณน่าจะแบบพูดจาไม่ดีอ่ะ หรือใจร้อนหรือเอาแต่ใจอีโก้เยอะฟอร์มจัด นะคะ เลยทำให้ทุกอย่างมันต้อง พังทลายต้องจบลงไป คุณดูเศร้านะ ดูดูเหนื่อย ดูเบื่อ นะคะ เห็นไหม เนี่ย สภาวะอารมณ์คุณคือแบบต่อให้มีคนรอบตัวรอบข้างมาชอบคุณมากมาย แต่คุณก็ไม่ได้สนใจนะ คุณต้องการถ้วยใบเดียวนะ คือคนที่คุณเคยชอบ เคยรู้สึกดีเมื่อในอดีต นะคะ คุณบางคนอาจจะแบบตอนนี้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวด้วยซ้ำ ไม่อยากลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเลยอะ บางคนอาจจะอวบอ้วนก็ได้นะคะ แบบไม่มีกระจิตกระใจที่จะแบบดูแลตัวเองให้ดีแล้วอะ แต่ด้วยความหน้าตาดีไง ถึงจะอวบอ้วนยังไงก็ยังดูดีอยู่ นะคะ เนี่ย ดูเหมือนคุณมีความกังวลในเรื่องของความรัก รักที่มันจบไปแล้ว คุณอยากให้มันเริ่มต้นขึ้นมาใหม่ คุณเสียใจ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่คุณกังวลน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักนะคะ มันเด่นมากสองเรื่องนี้ จะมีทางออกไหม จะมีทิศทางอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้ที่ไพ่บอกทีซิว่าสิ่งที่คุณกังวลหน่อยตอนนี้เนี่ย นะคะ มันจะมีทิศทางเป็นอย่างไร เจ็ดเหรียญ เด็กถ้วย เก้าดาบ สิบเหรียญ สามดาบ ห้าเหรียญ สิบถ้วย สิบถ้วยออกมาแล้ว ใต้สำรับเป็นหนึ่งเหรียญ โอ้ หนึ่งเหรียญ เดอะซัน ดูเหมือนเรื่องที่คุณกังวล เรื่องที่คุณรอคอยอ่ะ น่าจะเน้นหนักในเรื่องของความรักซะมากกว่านะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องงานนิดหน่อย หรือเรื่องเงิน แต่ หมอถามให้แล้ว ค่อนข้างจะเด่นในเรื่องของความรัก นะคะ คุณเหมือนรอคอย รอคอยที่จะติดต่อสื่อสารไปหาเขานะคะ คุณเครียด คุณคิดมาก คุณอาจจะกลัวว่า เขานะคะ คนที่คุณชอบอยู่เนี่ย เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เขาแต่งงานแล้วหรือเปล่า หรือยังไง คุณ คุณดูไม่แน่ใจอ่ะนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือคุณรัก และชอบ เขาหรือเธอคนนี้มากๆ แต่เหมือนว่าความรักเนี่ย มันไปต่อไม่ได้ ทั้งๆที่คุณพยายามแล้ว พยายามที่จะเข้าหาแล้ว พยายามที่จะตามตื้อ พยายามที่จะใส่ใจ นะคะ แต่เขาเนี่ยบอกเขาเรียกเป็นเขาแล้วกัน เขาไม่สนใจในความหวังดีของคุณ ในความรักของคุณ หรืออีกในหนึ่งนะคะ อีกเคสหนึ่งก็คือ คุณอาจจะพบเจอคนที่เขาน่ารัก อบอุ่นอ่อนโยนใจดีกับคุณ อยู่เคียงข้างคุณไม่ว่ายามสุขหรือยามทุกข์ ยามมั่งมีหรือยามยากจนนะคะ เขาก็ไม่เคยทิ้งห่างจากคุณไปไหน คุณเองอาจจะเป็นคนที่ทำให้เขาเสียใจ ไม่เห็นคุณค่าของเขาในช่วงเวลานั้นก็เป็นได้นะคะ มารู้ตัวอีกทีคือเขาเดินจากคุณไปแล้ว เขาไม่อยู่ตรงนี้เพื่อคุณแล้ว คุณเลยรู้สึกเสียใจ เสียดาย เสียรู้สึกว่าอยากจะกลับไปในความสัมพันธ์นะคะ อยากกลับไปง้อขอคืนดี อยากขอโอกาส อยากขอเริ่มต้นใหม่นะคะ เนี่ย แต่ก็มีแนวโน้มนะ ว่าคุณน่ะจะได้โอกาส เดี๋ยวหมอสลับไพ่ก่อน เรียงให้มันเป็นสเต็ปหนึ่งเหรียญ The Sun สิบถ้วยนะคะ มีโอกาสนะ มันความสัมพันธ์นี้มันยังมีโอกาสที่จะเริ่มต้นกันใหม่ได้นะคะ เพียงแต่คุณน่ะต้องหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับเขาเป็นฝ่ายเริ่มทำนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างในทิศทางที่ดี อย่างที่ไพ่นางฟ้าประจำตัวคุณบอกอะ คุณต้อง take action คุณต้องลงมือทำ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าเอาแต่รอนะคะ เพราะเวลามันไม่เคยรอใครอยู่แล้ว คิดวันนี้ทำวันนี้เริ่มต้นเลย สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน The Sun และสิบถ้วยออกมาการันตี ว่าความรักที่คุณปรารถนาเนี่ย คุณจะสมหวังแน่นอน เพียงแต่คุณต้องอย่าเอาแต่นิ่ง อย่าเอาแต่คิด อย่าเอาแต่โลเล และไม่ลงมือทำ ความรักไม่เกิดนะคะ ทิศทางเนี่ยออกมาดีมากนะคะ เห็นไหม สามใบนี้ก็จบเลย คุณจะได้สมหวังแน่นอน แต่คุณต้องเป็นฝ่ายให้บ้างนะ เป็นฝ่ายจริงใจนะคะ เป็นฝ่ายทักเข้าหาเขาก่อนนะคะ เริ่มต้นใหม่ คุยกันดีๆ โปร่งใส มีอะไรก็บอกกัน อย่าทำแบบซับซ้อนหรือไม่จริงใจปากอย่าง ความคิดอย่างหนึ่งไม่ได้ รักเขาก็ต้องบอกว่ารักเขา ไม่ใช่รักเขาแต่มีอีโก้ฟอร์มจัด ไม่พูดนิ่ง ความรักไม่เกิดนะคะ พลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานของเขาก็ได้นะคะ พลังงานสลับสับฝั่งก็ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่คิดอย่างนี้กับคุณนะคะ แต่ที่แน่ๆเป็นพลังงานของฝ่ายชายหรือมาสคลีนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตามแต่เป็นพลังงานของคนที่มีอีโก้เยอะอะ พลังงานของผู้ชายอะ ถ้าคุณ take action คือทักไปหาเขาอะ นะคะ เขาจะ react ยังไงกับคุณกลับมา เดี๋ยวดูซิ ถ้าคุณทักไปหาเขาแล้วเขาจะรู้สึกยังไง react ยังไง The Fool King ไม้เท้า อัศวินดาบ อัศวินไม้เท้า Hangman สี่ไม้เท้า ใต้สำรับเป็น Lover ถ้าคุณนะคะ ทักไปหาเขาหรือ take action อย่างไรก็ตามนะ ไพ่บอกว่าเขาจะดูคุณนะ เขาจะดูคุณว่าคุณจะทำยังไงต่อ คุณจะจริงใจไหมนะคะ เอาจริงๆเขาก็ชอบคุณนะ เขาก็รักคุณ เขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากคุยกัน เขาก็มี passion กับคุณเหมือนกันแหละ ไม่ใช่ว่าคุณรักเขาฝ่ายเดียว เขาก็รักคุณด้วย แต่เขาตอนนี้เริ่มมีอีโก้บ้างแล้ว เริ่มแบบไม่ใจดีเหมือนแต่ก่อนแล้วอะนะคะ เขาจะนิ่ง นิ่งมาก แล้วอาจจะพูดกับคุณไม่ค่อยดี อาจจะพูดแบบห้วนๆ แต่ก่อนเขาอาจจะพูดหวานนะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะแบบห้วนๆๆใส่คุณบ้าง ก็คุณทำกับเขาไว้เยอะอะนะคะ สมัยก่อนคุณอาจจะพูดกับเขาแบบไม่ดีไม่แยแสนะคะ ไลน์ไม่อ่าน เขาทักมาคุณก็กว่าจะอ่านก็ข้ามวันข้ามคืน หรือเขาชวนคุยคุณก็แบบตัดบทเอาดื้อๆอย่างเงี้ย หมอย้ำนะพลังงานสลับสับฝั่งก็ได้ อาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่ทำแบบนี้นะคะ หรือเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาจะนิ่งนะ เขาก็คิด เอ๊ะ ทำไมคุณกับเขาแบบมันไป ไปไหนไม่พ้นกันสักทีหนึ่ง สุดท้ายก็ move on เป็นวงกลม คุณก็กลับมา เขาเองก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ ก็ยังคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันแหละ หรือว่าคนนี้คือคนที่ใช่ คือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้นะคะ The Lover นะคะ ใบนี้ก็ออกมายืนยัน เขาจะให้คุณเนี่ยนะคะ พยายาม พยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะมีเขาอยู่ในชีวิต ในชีวิตคุณ จริงเขาจะไม่ทำอะไรต่อไปแล้วนะคะ และถ้าคุณทำได้ คือทำให้เขาเห็นน่ะ ว่าคุณจริงจัง จริงใจ มา มาครั้งนี้คือไม่ได้มาเล่นๆน่ะ มาเพื่อจะรักกัน มาเพื่อจะอยู่ด้วยกัน เป็นบ้าน เป็นครอบครัว เขาก็โอเคนะคะ เขาก็ไม่ติด แต่น่าจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะ เขาจะใช้เวลาในการที่จะพิจารณาในสิ่งที่คุณทำ เพราะเขารู้นิสัยคุณดีว่าคุณแบบเอาแต่ใจอ่ะ แต่ก่อนก็เอาแต่ใจเยอะ อยากได้ต้องได้ ไม่ได้ก็เงียบหรืองี่เง่าใส่เขาอะ เขาจะดูความอดทนของคุณด้วยว่าครั้งนี้คุณจะอดทนและพยายามทำเพื่อเขาไหม คุณจะรักเขาจริงไหม คุณอยากจะอยู่กับเขาตลอดไปหรือเปล่านะคะ สรุปแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ จะลงเอยอย่างไร หนึ่งเหรียญ เก้าดาบ อุ๊ย สองใบ เจ็ดดาบ คิงถ้วย เฮอร์มิต สี่ไม้เท้า สามดาบ สามถ้วย คิงเหรียญ ดูเหมือนไพ่จะออกมาตอกย้ำคุณนะคะว่า ถ้าคุณยังมัวแต่นอนคิดมากกังวลนะคะ เครียดไม่กล้าที่จะเริ่มต้น หรือไม่ take action ใดๆ เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ มันก็จะคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยแหละ คนที่ทุกข์ใจก็คือคุณนะคะ โดยเฉพาะคุณที่มีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine คุณจะเครียดมากๆ คุณรักเธออะรักมากด้วยนะคะไพ่เน้นให้คุณอะลงมือทำ take action เลย อะไรที่เป็นสิ่งดีๆทำไปนะคะ ไม่มีใครเขาเกลียดหรือเขาโกรธหรอก เว้นแต่ว่าเราทำไม่ดี คิดไม่ดี พูดไม่ดี แน่นอนคนอื่นที่เขารับพลังงานนี้ไปเขาต้องโกรธ เขาต้องไม่ชอบ ไม่มีใครปฏิเสธสิ่งดีๆหรอกนะคะ อย่างน้อยน้ำใจคำพูดดีๆ คำขอโทษ คำขอโอกาส มันก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ อีโก้ไม่ต้องมีมันนะคะ ทิ้งมันไปซะ มันกินไม่ได้ มันมีแต่จะทำให้คุณเสียใจและเครียดและผิดหวัง และทำให้คุณกับเขาเงียบใส่กัน และทำให้คุณต้องเจ็บปวด ความสมหวังมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ เขาเองก็ยังรักคุณ เขาเองก็ไม่ได้มีใคร คุณจะได้เป็นบ้านของกันและกัน จะได้ครองคู่อยู่ด้วยกัน ได้เฉลิมฉลองกันแน่นอนนะคะ เพียงแต่คุณต้องเปิดใจ ต้องพูด ต้องรู้จักทำตัวให้มันเป็นคนที่แบบอ่อนหวานน่ารักเห็นไหม เพราะตอนนี้คุณที่มีพลังงานฝ่ายหญิงหรือเฟมินีนน่ะ คุณนิ่งมาก คุณรักตัวเองนะคะ คุณยืนอยู่สวยๆบนบัลลังก์ของคุณ คุณนั่งสวยๆ ยืนสวยๆ คุณมีความสุข คุณไม่ได้แคร์ใคร คุณพยายามพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นในทุกๆด้าน แต่คุณที่มีพลังงานฝ่ายชายเริ่มเครียดเริ่มกังวล ตามส่องตามดูนะคะ รักเธอไม่อยากปล่อยเธอไปเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้แต่งงานเฉลิมฉลองกันนะ เพียงแต่ เนี่ยเห็นไหม คุณต้องลงมือทำ คุณรู้แล้วนี่ ในหัวใจคุณ คุณรู้แล้วนี่ ว่าคุณรักเธอมากแค่ไหน นะคะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันหรือห่างกันอ่ะ ในใจก็ยังมีเพียงเธอ คุณก็ยังตามส่องตามดูเธอ นะคะ คุณมีโอกาสนะ ที่จะได้แต่งงานกัน มีเกณฑ์ที่จะเฉลิมฉลอง มีเกณฑ์ที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกัน นะคะ คุณต้อง พยายามนะ พยายามกล้านะคะ อย่าโมแต่ลังเล อย่าโมแต่คิด เพราะเวลามันไม่รอใคร เธอก็อาจจะแบบหลุดลอยไปก็ได้นะคะ มีคู่บุญคนใหม่ที่มาแทนที่คุณเนี่ย คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิตไหมล่ะ ถามตัวเองดู นะคะ แล้วก็อย่าคิดด้อยค่าตัวเอง หรืออย่าคิดลบ ให้แนะนำให้คุณคิดบวกเข้าไว้ เชื่อมั่นและศรัทธา ว่าความรักของคุณนะคะ จะต้องสมหวัง จะต้องสำเร็จนะคะ จะได้แต่งงานกัน เห็นไหม ไพ่ก็ออกมา ยืนยันอีกรอบนึงแล้ว ทั้งสามถ้วยสี่ไม้เท้า นะคะ ยังไงคุณก็สมหวัง ทำซะนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่ไพ่ นางฟ้านะคะ อยาก จะบอกอะไรคุณนะคะ หากคุณมีคำถามอยู่ในใจ ไพ่นางฟ้ามีคำตอบให้กับคุณนะคะ อืม พลังงานดูว้าวุ่นสับสนนะเนี่ย ใจเย็นๆ ค่อยๆคิดนะคะ แล้วก็อย่าคิดมาก เดี๋ยวดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับสิ่งที่คุณกำลังคาใจอยู่ตอนนี้ In the near future ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ พร้อมหรือยัง You ready ดูสิ ดูสิ ช่างตรงกับสามใบแรก นะคะ จากไพ่นางฟ้าที่แบบประจำตัวคุณบอกเลยอะ It's up to you ทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะ เห็นไหม ถ้าคุณ take action มันก็มาเร็วอะ ถ้าเกิดคุณ ไม่ทำอะไรเลย มันก็ไม่เกิดนะ สิ่งที่คุณปรารถนามันก็ไม่เกิด หรือถ้าคุณคิดลบมันยิ่งหนักเข้าไปอีก แล้วยังไงอีกคะ เนี่ยไพ่แนะนำให้คุณนั่งสมาธินะคะ หรือปลีกวิเวกไปหาที่สงบสงบนะคะ ธรรมชาติ สายลมแสงแดดสายน้ำนะคะ แล้วก็ นั่งคิดทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะคะ ด้วยใจเป็นกลางโดยไม่มีอคติ แล้วคำตอบมันจะออกมาเอง และอะไรอีกคะ Don't stop นะคะ อย่าหยุด จงลงมือทำซะ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองด้วยและอะไรอีก Look for sign มองหาสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ เช่น ช่วงนี้คุณอาจจะเห็นเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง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  บ่อย นะคะ สอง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  สาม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  อันนี้คือตัวเลข Angel Number ที่มาบอกให้คุณตื่นรู้ให้คุณต้องลงมือทำ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในทิศทางที่ดี แต่คุณต้อง take action นะคะ คุณต้องลงมือทำ และ Forgiveness ให้อภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา เมื่อกลับมาคืนดีกันแล้ว ต้องรู้จักให้อภัยกันนะคะ มันถึงจะก่อเกิดเป็นความรัก อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไป No คุณคิดอะไรอยู่ นางฟ้าบอกผมไม่ ไม่นะคะ และอะไรอีกคะ Ask for help from your other นะคะ ให้ถามคนอื่น คนรอบตัวรอบข้างนะคะ ขอความช่วยเหลือจากเขาบ้างก็ได้ คุณอาจจะไปปรึกษาหรือขอความช่วยเหลือจากเพื่อนของเขาหรือเธอคนนั้นก็ได้แบบให้ช่วยแบบ เออเป็นสะพานให้หน่อยนะ คุณอยากง้อ จะต้องทำอย่างไร อะไรแบบนี้ หรือขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือ search ใน Google ก็ได้นะ เขียน topic แบบจะง้อแฟนทำอย่างไร จะง้อคนรักให้กลับมาคืนดีทำอย่างไร อะไรแบบเนี้ยนะคะ ทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาได้หมด เดี๋ยวนี้โลกเราพัฒนาไปแล้ว ไม่จำเป็นต้องเป็นมนุษย์ก็ได้ เป็น เอ ไอ เป็น Google เป็น จี พี ที อะไรก็ได้นะคะ ลองดู ถ้าคุณตันหรือคิดอะไรไม่ออกนะคะ โอ้โห helpful people เนี่ย คุณควรจะต้องทำบุญนะในช่วงเวลานี้เนี่ย ไปทำบุญบ้าง ทำบุญเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญด้วยเงินหรือลงแรงก็ได้ เช่นแบบเป็นจิตอาสาก็ได้ ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือคนยากไร้นะคะ ทำบุญบริจาคให้กับเด็กๆนะคะ ที่เขาขาดความรักความอบอุ่นก็ได้ เด็กกำพร้าก็ได้นะคะ หรือสุนัขจรแมวจร คุณทำได้หมด เป็นไปได้ว่าคุณกับเขานะคะ เป็นคู่บุญกัน เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา เคยสร้างบุญใหญ่ร่วมกันมา ชาตินี้ก็ต้องมาสร้างอีกนะคะ เหมือนเป็นภารกิจของคุณอ่ะ ขอใบสุดท้าย ไอ้อ้ามันเหมือนจะไม่ <laughs> มันเหมือนจะไม่จบแล้วเนี่ย A year from now หนึ่งปีนับจากนี้ ทำไมคะ หนึ่งปีนับจากนี้ โอ้โห จบ อันนี้จบแล้ว จบจริงๆแล้ว opportunity นะคะ โอกาสดีๆ ความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา คุณจะสมหวังนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะ ว่าจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ ใต้สำรับยังเป็น remain positive คิดบวกเข้าไว้ อย่าคิดลบ อย่าคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไม่จริงหรอก ไม่เชื่อหรอก คือให้นางฟ้าบอก up to you แล้วแต่คุณเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นศรัทธาว่ามันจะเกิดขึ้นจริง มันก็จะเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับบาปบุญขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณสะสมและสร้างมานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงตรงบ้างบางส่วน ไม่ตรงบ้างบางส่วนหรือตรงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลหลายปัจจัยนะคะ แต่ไพ่ confirm ว่าโอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนหนึ่งหนึ่งปีนับจากนี้ คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณนะคะ คุณต้องเลือกต้องลงมือทำนะคะ ไม่มีใครบังคับคุณได้ คุณต้องตัดสินใจเอง หมอเอาใจช่วยนะคะ ยังไงก็ตามหมอก็ขอให้ทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆ ไว้พบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ